Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
สวัสดีครับ มาอีกแล้วฟ้าเจริญยางยนต์คลิปนี้กับ EP Mu X โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้ตัวท็อป Phantom นี่ล้อดำๆ ขอบ 20 กับรถสีขาวนะครับ วันนี้มาพามาดูการตกแต่งแบบนั้นดีกว่า ออกจากเรานี่มาเดิมๆแบบนี้ออกไปจะหล่อแบบไหน เคยมีแต่เฉลยผลลัพธ์ออกแล้วหล่อเลย วันนี้เดี๋ยวพาไปดูวิธีทำว่าคันนี้จัดอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกับ Isuzu Mu-X 2024 Phantom ตัวท็อปล้ออย่างโหดดำๆแบบนี้ล้อเดิมใครสนใจรีบทักนะ ก่อนจะบิน เดี๋ยวมาตามผลงานกันดีกว่า ฟ้าเจริญยางยนต์จัดอะไรในคลิปนี้ อย่าช้าอย่ารีรอก่อนจะไปฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆจากเราฟ้าเจริญยางยนต์ไป
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
เดี๋ยววันนี้พามาดูขั้นตอนการทำเบื้องหลังแห่งความหล่อว่ารถหนึ่งคันเนี่ยเวลาแต่งเสร็จไปแล้วเนี่ยเห็นทรงได้สวยรูปหล่อๆออกไปแบบ
Echoing.
fitment เป๊ะๆเขาทำอะไรกันไปบ้างนะครับ แล้วก็นี่ฮะดูครับนี่คือก่อนจะเห็นผลลัพธ์ ดูวิธีทำครับนี่ทีมช่างเราลุมกันเยอะแยะไปหมดนะฮะเอามาดูอุปกรณ์ก่อนว่าคันนี้แนวทางไปทางทิศทางไหน แต่งแบบไหนมีรูปแบบอยากได้ที่เป็นยังไงอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะฮะเป็นรถ Mu-X นะครับมา standard เดิมๆเราได้เปิดกันไปแล้วตอนต้นคลิปนะครับเราจะจัดเป็นสเปคโหลด 2 นิ้วนะฮะลูกค้าขอแบบว่าเตี้ยๆสายวัยรุ่นทรงสุลต่านนี่อะไรทรงดูไบเขาบอกแบบนั้น อยากได้แนวแบนๆเตี้ยๆหน่อยนะก็จัดการโหลด 2 นิ้ว ในสเปคคนที่อยากใส่โหลด 2 นิ้วเนี่ยกับ Mu-X ต้องใส่อะไรบ้าง บางคนยังไม่รู้ บางคนก๊อปรูปมานะครับว่าอยากได้ทรงแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น แต่ว่าการทำเนี่ยบางทีลูกค้าไม่รู้ว่ากว่าจะเป็นแบบนี้ต้องทำแบบไหนมาอ่ะเรามาอธิบายขั้นตอนกันก่อนนะครับทรง2นิ้วเนี่ยมันมีวิธีเดียวนะครับก็คือเปลี่ยนสปริงโหลดนะครับในสเปคสปริงโหลดเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อ แต่การใส่สปริงโหลดนะครับกับโช้คเดิมๆก็มีผลกับระยะความสูงของรถก็จริงนะครับแต่ว่า stroke ของโช้คก็จะผิดแปลกออกไป นะครับใช้ไม่ค่อยดีเท่ากับใส่สปริงโหลดกับโช้คเดิมนะครับเพราะฉะนั้นระยะโช้คผมเน้นย้ำเสมอเวลาใส่กับชุดโหลดโช้คต้องระยะสำหรับโหลดเท่านั้นนี่เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับสปริงโหลดนะครับเราเลือกเป็นของ Profender Progressive นี่ฮะตัวนี้มันทำงานได้ลักษณะแบบว่าโหลด 1.5 กับโหลด 2 นิ้ว มันเป็นยังไงเหรอสปริงไม่มีตัวปรับเลยมันโหลดยังไงเหรอ 1.5 กับ 2 นิ้วก็นี้ฮะตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับถ้าคนที่ชอบโหลดไม่เยอะมากนะครับ 1.5 เราก็ใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปในสปริงนะครับแล้วก็ใส่สปริงไปแบบนี้นะครับมันก็จะได้ระยะความสูงที่ 1.5 นิ้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนอยากได้เตี้ยลงมาหน่อยครึ่งนิ้วนี่เป็น 2 นิ้วก็ถอดอันนี้เก็บไว้ที่บ้านไม่ต้องเอาใส่รถนะมันหนัก <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะก็ถอดนี้ออกนะถอดอะแดปเตอร์ออกแล้วก็ใส่เป็นสปริง pure ๆไปแบบนี้ก็จะได้ระยะโหลดที่ 2 นิ้วนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยการกำหนดระยะความสูงของรถเนี่ยขึ้นอยู่กับสปริงล้วนๆเลยนะครับไม่มีอะไรมาเจือปนเลยนะครับนี่นะส่วนระยะโช้คที่ผมบอกนะครับก็ตัวนี้นะครับเราก็จะเลือกใช้เป็นโช้ค Monotube 2.0 Piggyback นี่ปรับได้ 8 step นะครับตัวนี้ฮะจะเป็นตัวปรับนะครับแข็งอ่อนนะครับนี่เวลาบอกเขาจะมี mark ตรงนี้สำหรับคนที่ยังปรับไม่ได้ปรับไม่เคยปรับปรับไม่เป็นนะฮะดูตรงไหนเหรอปรับ 4 ปรับ 5 ปรับ 6 นี่ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับ mark เขาอยู่ตรงนี้ขาวๆหรือว่าไม่ก้มดูก็ดูกระดุมตรงนี้ก็ได้นะครับกระดุมจะตรงกับ mark ของตัวปรับของ Profender นะครับก็ปรับความแข็งอ่อนได้ตามระยะนี่1 2 3อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนระยะโหลดที่ผมบอกก็ดูตรงนี้นะครับก็จะมีระยะบอกนะครับก็คือสเปคบอก Mu-X นะครับ 4 wheel load 35 มิล อันนี้คือโหลดนิ้วครึ่งนะครับโหลดได้ 2 นิ้วก็ใส่ได้ระยะไม่ต่างกันเยอะนะครับแต่ว่า standard เนี่ยโช้คก็จะยาวกว่านะครับเอามาใส่โหลดไม่เหมาะสมวิธีการเลือกอุปกรณ์ก็สำคัญนะครับนี่นะครับส่วนในด้านหน้านะครับนี่เราจะเลือกใช้เป็นตัว Queen Series ตัวนี้นะครับตัวนี้โหลดได้นะครับ standard ได้แต่ว่ายกไม่ได้นะครับอย่างที่เคยกล่าวไว้คลิปแรกๆนะครับคือตัวนี้สามารถโหลดได้โดยการสไลด์กระบอกนะครับตัวนี้โดยไม่ยุ่งค่า K สปริงรถจะนุ่ม firm เหมือนเดิมไม่แข็งกระด้างเวลาขยับโหลดเตี้ยนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ขยับขึ้นขยับลงเอานะครับถ้าอยากสูงหน่อยก็ขยับออกยาวอยากสั้นหน่อยก็ขยับอยากเตี้ยไม่อยาก <laughs> ไม่มีใครอยากสั้นแล้วนะผมว่ามีแต่คนอยากยาวใช่ไหม <laughs> แต่บอกอยากสั้นนี่มันสมองมันสั่งทันทีเลยปี๊ดใครจะอยากสั้นเจ้านายไม่มีหรอกมีแต่คนอยากยาวถ้าพูดถึงความเตี้ยของรถนี่ถ้าอยากเตี้ยก็สไลด์ตัวนี้ขึ้นมารถก็จะเตี้ยลงนะครับตัวนี้สามารถปรับแข็งอ่อนได้16ระดับนะครับโดยการปรับตัวนี้นะครับแบบนี้นะฮะก็เป็นมาตรฐานของ Profender เขาตัวนี้เป็นชุดขายดีมากๆนะครับขาดตลาดบอกเลยแต่ที่ไหนไม่มีที่นี่มีตามคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับ Mu-X นะครับจุดบอดของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาโหลดแล้วเนี่ยล้อในด้านหน้าจะค่อนข้างแบะเยอะนะครับหรือว่าทำให้กินยางนั่นเองครับ เรามีการ นี่ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับ ก็จะเป็นปีกนกปรับองศาสำหรับรถโหลดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Profender เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใส่ในช่วยด้านของการปรับมุมล้อนะครับ ให้ได้ใกล้เคียงกับค่าเดิมๆมากที่สุดนะครับ ไม่มีผลต่อทำให้รถแข็งหรือกระด้างนะครับ ตัวนี้ทำให้มุมองศาของล้อใกล้เคียงกับ standard เวลาเราโหลดต้องบอกแบบนั้นนะครับ ส่วนอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งตัวนี้ลักษณะเดียวกันกับปีกนกนะครับ ก็จะเป็นตัวปรับระยะกันโคลงนะครับ อันนี้ของเราเองนะครับ จะเป็นแบรนด์ fjy Racing นะครับ ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังนะ ส่วนตัวล้อนะครับ ล้อตัวนี้จะใช้เป็นสีดำเงานะครับ เลเซอร์เงินนะครับ เป็นงาน Pro Max โอ้โห หล่อๆเลยนะครับ พร้อมกับยาง Toyota Open Country RT ก็บอกว่าแนวดุดันเลยทีนี้นะครับ ก็ทรงเตี้ยแต่ว่าแฝงไปด้วยความดุดันกับ MU-X คันนี้นะฮะนี่ช่างกับเราก็เริ่มรื้อแล้วนี่อุปกรณ์คร่าวๆ อันนี้แบบใช้แบบเต็ม step เลยนะครับ ใช้ของดีทั้งหมดนะฮะส่วนขั้นตอนการทำของที่ร้านนะครับนี่อันนี้ก็ทำการ wrap ใสไม่ได้ wrap ใสกันรอยของรถนะ กัน รอยขีดข่วนเวลาเราปฏิบัติหน้าที่นะครับ เวลาช่างเอาอะไรไปโดนจะได้ไม่มีรอยกับรถลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการรื้อช่วงล่างแต่ของเดิมออกนะครับ เท่านั้นเองแล้วเราจะติดตั้งเข้าไป เดี๋ยวเราชมนะครับ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นุ่มแข็งหรือว่าจะขับดีไม่ดีอยู่ที่ช่างที่เราเซตด้วยนะครับว่าจะเซตยังไงปรับยังไงนะครับ แต่ละคนมีสูตรไม่เหมือนกัน แต่ละคนรับการถ่ายทอดจากลูกค้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับ อารมณ์แบบไหนลูกค้าต้องบอกจินตนาการการใช้งานของเราให้ช่างฟังได้ เราจะได้ปรับให้ตรงสเปค ตรงแบบที่เราอยากได้ รับรองการันตีคันนี้หล่อแน่นอนคอยชมนะครับ กับฟ้าเจริญยางยนต์ MU-X 2024 รอสถานเดียวออกจากที่นี่ รับรองการันตีว่ามีแต่คำว่าเฟี้ยว รอชมนะครับ
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a
บอกแล้ว MU-X มันทางของผมนี่มาอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะ ช่วงนี้ MU-X กำลังมา สไตล์ PPV SUV บอกแล้วเวลาอยากหาร้านสำนักแต่งไม่ต้องไปหาที่ไหนพิมพ์เลยฮะฟ้าเจริญยางยนต์การันตีมีผลงานมากมายนะฮะติดต่อในเพจได้ หรือไม่ก็ดูรูปผลงานในทางเพจได้ของเรามีเยอะมากสำหรับสาย PPV SUV ทั้งหลายนี่คันนี้ก็มาอีกแล้วกับ MU-X สีขาว โอ้โห บอกเลยวันนี้สไตล์ขาวเข้าทางเราจริงๆนะผมชอบนะขาวๆอ่ะ ใครชอบยกมือขึ้นกับสีขาวรถนะรถสีขาวดูดีเนี่ยนะฮะคันนี้เป็นตัวล้อเดิมจะเป็นขอบ 18 นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรติดตามชม เดี๋ยว น้องๆเตรียมของให้นิดนึงรอสักครู่เดียวนะฮะนี่วันนี้มา 2 คันคู่ ชุดใหญ่ๆทั้งนั้น เดี๋ยวรอชมครับ
Fueled by them to See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
ประกอบเรียบร้อยไวเหมือนโกหกโอ้โหทีมงานเราสุดยอดนะครับเป็นช่างผู้ทำงานนานเฮ้ยไม่ใช่ผู้ชำนาญงานมืออาชีพโถติดตั้งกันทุกวันกับ Mu-X เสร็จแล้วไม่โชว์ผลงานก็อะไรอยู่ครับ ใส่ได้แต่ใส่เป็นกับใส่ได้มันคนละอย่างกันนะนี่มาดูครับ รายละเอียดของการติดตั้งของเรานะครับนี่เป็นโช้ค piggyback นี่ติดตั้งลักษณะแบบนี้นะครับ สปริงนะครับเราโหลดเต็ม2นิ้วก็จะเป็นแบบนี้นะไม่มีอะแดปเตอร์นะครับสิ่งที่สำคัญในการ ข้อควรระวังดีกว่านะครับนี่นะฮะสำหรับ sub tank นะครับที่ติดตั้งเอาไปในรถแล้วนี่ตรงนี้จุดตรงนี้นะครับที่พลาดกันมานักต่อนักแล้วนะฮะตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ นี่อันนี้คือแป๊บเบรกนะครับอันนี้คือทางน้ำมันทางสายน้ำมันของ sub tank ถ้าอันนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับตอนรถไม่ลง ไม่มีอะไรครับแต่พอรถขับไปแล้วยุบนะครับนี่ตรงนี้เบียดไอ้นี่แตกกันแล้วครับโอ้โหเบรกไม่อยู่เลยนะครับนี่อันนี้ข้อควรระวังของการติดตั้ง piggyback นะครับองศาต้องเล็งให้มันพ้นกับแป๊บเบรกนะครับสองข้างนะครับดูให้อยู่ในลักษณะนะครับที่ถูกต้องนะครับนี่นะฮะ นะครับนี่แบบนี้อยู่ด้านหลังนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ นิ่มไม่นิ่มนะครับดูกับชุดการกระแทกอยู่ด้านบนนี้นะครับของเดิมมันจะยาวนะครับเวลาโหลดลงมาแล้วเนี่ยรถใช้งานมันจะยันนะครับ การกระแทกตัวเดิมมันจะยันกับเพลาตัวนี้นะครับทำให้รถกระด้างนะครับ แต่ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยโช้คเวลายุบเยอะมันเป็นการตัวเบรกนะครับตัวเบรกระยะโช้คนะครับนี่ของในโช้คก็มีมาแต่ไม่น่าพอนะครับเวลาเปลี่ยนต้องใส่เป็นตัว สั้นนะครับจะได้ช่วยเบรกระยะโช้คด้วยนะครับแล้วก็ไม่ยันเวลาขับขี่ ภาษาพูดออกไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าอธิบายแบบชาวบ้านนี่แหละคนไม่เข้าใจเหมือนเราจะได้รู้เหมือนกันเพราะว่าเราใช้ภาษาชาวบ้านไงนี่นะเรียบๆง่ายๆนะครับส่วนตัวล้อนะครับล้อแต่งเป็น106มานะครับของเดิมเป็น100นะครับ100 มิลนะครับการติดตั้งเราต้องใส่ปลอกกันสั่นให้เรียบร้อยนะครับเพื่อ ในการ กันสั่นนะครับช่วยประคองล้อไม่ให้ดิ้นเวลาใช้งานนะครับนี่น็อตล้อก็ใส่เป็นน็อต standard ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้บางคนก็ไม่ชอบน็อตแต่งไงใส่น็อตเดิมๆให้นะครับส่วน สีล้อโอ้โหสีดำนะฮะผมบอกเลยไฮไลท์ผมเนี่ยที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนที่อื่นอาจจะใส่แล้วจบเลยนะฮะของเราใช้น้ำยาเคลือบแก้วโอ้โหเขาเรียกเคลือบแก้วหรอไม่รู้อะแต่ว่าเราเคลือบน้ำยาตัวนี้ให้นะครับนี่นะโฆษณาหน่อยนะฮะไม่ได้คิดตังค์นะนี่เราเคลือบน้ำยา รีโหลดนะครับเพิ่มความเงางามนี่วันนั้นแล้วก็ฉีดเข้าไปครับนี่แบบนี้ นะเขาเช็ดเสร็จแล้วเราก็ไปฉีดให้มันเปอะอีกให้เลอะอีกแม่งมองหน้าผมเลยบอกลูกพี่จะฉีดทำไมเนี่ยนะ ฉีดมาเพิ่มความเงางามพอฉีดแล้วมันเงาจริงๆโอ้โห ล้อดำๆเนี่ยฮะดูฮะส่องได้เลยฮะว่าหน้าตาเราเป็นแบบไหนฮะนี่เขาเรียกว่าแต่ต้องระวังนิดนึงนะเวลาส่องอะตาสายตามจะแบบความสะท้อนจะเข้าตาเราจะแตกเอาง่ายๆ <laughs> นะโอเคนะครับอันนี้คือบริการเสริมจากทางเรานะครับล้อใส่ถ่วงเรียบร้อย4ล้อนะครับด้านหน้าก็มีปีกนกปรับองศานะครับแล้วก็ยางกระแทกก็ใช้เป็นตัวสั้นเหมือนกันนะครับเพราะบางทีมุดไปก็ช่วงนี้ เจ็บหลังเจ็บเอวบ่อยกลางคืนก็ออกบ้านไม่ได้ไม่มีใครนวดให้เลยที่ไหนดีใต้คอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าตรงไหนดีบอกได้จะไปบ้างแก้เมื่อยแก้เมื่อยนิดนึงอ่ะโดยสรุปก็เสร็จเรียบร้อยเทคนิคเทคโนอะไรก็แล้วแต่ครับจัดเอาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวดูทรงกันกับวัยรุ่นทรงดูไบ MU-X โหลด 2 นิ้ว Isuzu Mu-X โหลดเต็มสเต็ปของ Profender ระยะต้องมาความนุ่มมาแน่นอนกับฟ้าเจริญยางยนต์ถูกสเปคถูกโจทย์มีแต่ความนุ่มความฟินรับรองมาหาเราสิครับฟินแน่นอนนะโอเคครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนิดนึงคันนี้นะคันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นรถ standard เดิมๆเพิ่มเติมล้อชุดเดียวล้อชุดเดียวครับไม่ใช่ล้อชุดเดียว <laughs> มาดูฮะอันนี้จะเป็นล้อนะครับงานโปรแม็กเหมือนกันนะฮะเป็น SUV นะฮะสีดำเงานะครับแต่เพิ่มเอกลักษณ์ด้วยหยอดแดงแบบนี้นะครับก็จะเป็นสีดำเงาหยอดแดงนั่นเองครับเป็น SUV นะครับกว้าง 9 นิ้ว Offset 0 นะครับก็จะเป็นสเปคยอดนิยมสำหรับรถ PPV นะครับยางนะครับเลือกใช้เป็นยางดีมีคุณภาพเลยนะครับกับ Toyota ตอนนี้เป็นออกสายซิ่งสายสปอร์ตหน่อยนะครับก็เลือกใช้เป็น Toyota ST3 นั่นเองนะครับไซส์สเปคก็จะเป็น 265 60 ขอบ 18 นะครับโอ้โหยางญี่ปุ่นนะคันนู้นยางสายลุย Toyo Open Country RT คันนี้จะเป็นสปอร์ต ST3 นะครับบอกแล้วครับตอบโจทย์มากนะครับสำหรับคนที่ใช้ PPV นะครับมานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะแบรนด์ล้อเราชั้นนำระดับประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อเวกวิวนะครับล้องาน NK Performing นะครับแล้วก็จะเป็นงานไทยมาตรฐานก็คือ Pro Max อีกแบรนด์หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อคุณภาพจากค่ายเลนโซของเรามีพร้อมบริการครบจบแจ่มนะครับเราเน้นความปลอดภัยความเป็นคุณภาพนะครับของสินค้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับส่วนล้อยางต่างๆนะครับเราก็มีโปรโมชั่นแต่ว่าขอให้สอบถามมันเข้ามามีงบเท่าไหร่แจ้งมาได้นะครับเราสามารถจัดได้ตามงบของคุณมาคุยกันเน้นคุยกันแบบเพื่อนฝูงเน้นคุยกันแบบญาติมิตรนะฮะเราจะไม่เน้นว่าไอ้นนเท่านี้ไอ้นี่เท่านั้นเราเน้นความคุ้มในวงเงินของคุณที่คุณมีนะฮะนี่ฮะยังรออีก2คันนะฮะอันนู้นจะเป็น Fortuner นี่ GR Sport นะฮะนี่ฮะของเราบอกแล้วของเรานี่สาย PPV นะครับรอจัดให้ทุกลำนุ่นคันนู้น Mu X นะครับอันนั้นจัดไปแล้วนะครับหลังกันขายมา service นะครับสลับยางถ่วงล้อทุกๆหมื่นโล เรายินดีพร้อมบริการคันนู้นเวก08 นะ ยาง 275 นะฮะนี่ 275 55 20 โอ้โห รถเดิมๆ ยังรอเห็นไหมฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยใส่ล้อใส่ยาง แต่ขอให้เลือกล้อดีๆ มีคุณภาพ พลังรถพลังออร่า มันจะออกมาคู่กับรถคุณ รถคุณจะหล่อเฟี้ยวแน่นอน ไม่ผิดหรอกครับที่เลือกฟ้าเจริญยางยนต์ เพราะเรามีแต่สิ่งดีๆ ให้ลูกค้าทุกท่านนะย้อนแสงหรือเปล่าครับกล้องไม่ย้อนนะ ย้อน <laughs> โอเค รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวรอผลงาน 2 คันนี้นะครับ ว่าเสร็จแล้วจะหล่อแบบไหนใส่แล้วออกเป็นแบบไหนแบบใดนะครับ ไม่ใช่แบบไหนแบบใด รอติดตามชมนะครับ ช่องฟ้าเจริญยางยนต์ รับรองมีแต่สิ่งดีๆ ให้คุณเลือกสรรแน่นอนนะครับ สักครู่เดียว
And we'll grow.
ส่งงานครับนี่กับ MU-X หล่อๆสีขาว ใครชอบความขาวสไตล์แต่งแบบนี้มาหาพี่ได้นะครับ ฟ้าเจริญยางยนต์โอ้โห มาดูกันว่าใส่อะไรนี่เดี๋ยวฮะล้อ SUV แบบสเต็ปแบบวัยรุ่นฮิต 18 กว้าง 9 Offset 0 งาน Pro Max สีดำ เงา นี่กับเลเซอร์แดงโคตรหล่อบอกเลยว่าหล่อยางนี่ครับล้อกับยางเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่ สินเสมอกัน <laughs> โอ้โหครับบอกว่ายางเท่ ยางพรีเมียม ยางคุณภาพ ยางแบรนด์แบบนี้ ใส่ล้ออะไรก็ขับออกมาครับ ว่ามันหล่อมันขึ้น มันแบบเขาเรียกว่าพลังออร่ามันออกนะครับ อันนี้รถเดิมๆ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับล้อยางชุดเดียว ดูความเฟี้ยวนะฮะ ดูออร่าออกนะครับนี่ ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะ เลอะไปนิดนึง ทีหลังมาหาเนี่ยล้างรถกันนิดนึงก็ดีนะครับ จะได้ถ่ายรูปออกมาหล่อๆสวยๆนะฮะ แต่ บอกเลยว่ารถจะสวยยิ่งกว่านี้ รถมันต้องมีทรง โอ้โห ทรงต้องดี ทรงต้องมา ขับผ่านไม่สะกิดตา เหมือนคนมีทรงอ่ะ นะเดี๋ยวพาไปดูทีเด็ดของเราวันนี้ กับรถ บอกเลยว่าวัยรุ่นดูไบ โอ้โห นี่ฮะ หล่อๆแบบนี้เป็นไง สเต็ปยางขอบ 18 ไม่แพ้ขอบ 20 นะ ผมบอกเลย อันนี้ก็เป็น SUV เหมือนกันนะครับกับ 18 กว้าง 9 Offset 0 งาน Pro Max เหมือนกัน คันนู้นแดง คันนี้เลเซอร์ขาว โอ้โห ดูฮะ เคลือบ reload เงาสะท้อน ดูความเงาดีเงาใสปิ้ง ล้อสีดีแบบนี้การันตีคุณภาพ ล้องานคนไทยกับ Pro Max วันนี้มาพร้อมกับยางโตโยอีกแบบฉบับหนึ่งก็คือแบบฉบับสายลุยเขาเรียกว่าโตโย Open Country RT คันนี้เลือกเป็นขอบขาวอยู่ด้านนอกก่อนนะฮะเพราะว่าอันนี้เลือกได้2อารมณ์บางคนชอบดุดันก็เอาสีดำออกด้านนอกได้เอาขาวไว้ด้านในบางคนชอบสไตล์แบบที่มีเขาเรียกเอกลักษณ์หน่อยขับแล้วสะดุดตานี่ Open Country RT Toyota ใส่เข้าไปเลยหล่อแน่นอนนะฮะแล้วก็ยางตัวนี้นะครับเป็นผ้าใบ8ชั้นนะครับเป็นยางผลิตจากญี่ปุ่นนะครับถ้าเรื่องความทนความถึกยกให้เขาการันตีเลยว่าทนแน่นอนนะครับเรื่องเสียงบอกเลยว่ารับได้ไม่มีปัญหากับการใช้รถแน่นอนนะครับเรื่องทรงนะครับช่วงล่างอย่างที่เอ่ยตามต้นคลิปในคลิปมาแล้ววิธีการทำมาแบบไหนได้ทรงแบบนี้ติดตามกันในช่อง YouTube ของเรานะครับช่วงล่างก็จะเป็นชุด Profender นะครับสเต็ปเต็มระบบ ล้อยางโช้คครบสเต็ปแน่นอนหล่อๆแบบนี้เขาเรียกว่าหล่อแบบมีทรงคันนี้เลยสเต็ปเดี๋ยวส่งงานตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับกับรถ MU-X Isuzu หล่อสุดในรุ่นกับสเปคแบบนี้โหลด2นิ้วใครสนใจอยากได้แบบนี้มาหาได้ฟ้าเจริญยางยนต์มีสาขาเดียวอยู่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีข้างร้านเราจะมีหอยใหญ่ขนาดนี้โอ้โหใครชอบหอยมาหาเราได้ <laughs> สังเกตนะครับมาไม่ถูกก็กด Google Map ได้เลยฟ้าเจริญยางยนต์ภาษาไทยง่ายๆรับรองไม่มีหลงหรือถ้าหลงจริงๆดูแมปไม่เป็นจริงๆหาไม่ถูกจริงๆโทรมา 081 734 1752 ถ้ามาไม่ถูกจอดตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไปรับเองฟ้าเจริญยางยนต์มีทุกอย่างให้เลือกสรรมาได้ที่เราที่นี่แหละผมคอยอยู่ตรงนี้วันนี้ลาไปก่อนนะไม่ใช่อะไรเริ่มร้อนแล้วไม่มีหลี่ให้เลยโอ้โหร้อนแดดจ้าขนาดนี้แต่พลังออร่ามันออกกับล้อยางแบบนี้มาได้ MU-X สวัสดีครับ